ไหนครับ
แล้วทัพหน้ายุทธการมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรปตอ
ที่เดิมเลยใครไปเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเรามั่งครับ
ยอดคนเดียวครับไทยครับ
แล้วพวกพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
15
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
49
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ ป๊อกเด้งเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยป๊อกเด้งยัง
จะ
เขามวยสไตล์
ต่อยมาเตะขา
วันนี้มาเจอป๊อกเด้งนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามต่อยเรื่อย
ตามสไตล์เราไปเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเวทีเนาะล่าสุดไปต่อยที่ไหนไว้
กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชิคา
เปมั่ง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนชิคลามาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
44
44วันนี้ต่อยเวท
102
102เลยใหญ่ไปไหม
โลครับ
ฮะ
ก็น้ำหนักขึ้นมา
อ๋อเราโตขึ้นด้วยแล้วก็ปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาแวนสามหนักแล้ว
เกินอยู่จุดสอง
.2 เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายตอนนี้ร่างกายไฟนี้
ก็ประมาณ 90%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะเอาใครนะคุมมากี่กิโลครับ
1 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
40ไฟต์
คนจังหวัด
ราชบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนราชบุรีเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องทูเลยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ